ครับ สวัสดีครับ เรียนคุณวันวิสาธรรมสุทธิปลัดอำเภอแม่เมาะนะครับ คุณทรงศิลป์มโนผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนแม่เมาะวิทยา คุณสุภารัตน์สมดวงนะครับนายกสมาคมพัฒนาแม่เมาะ ประธานเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูน ท่านดรณภาพรพงษ์ขันท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารรองท่านรองผู้บริหารโรงเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านรองเขตด้วยนะครับแล้วก็ผู้รับผิดชอบโรงเรียนคุณภาพทุกท่านด้วยความเคารพครับ ผมก็ดีใจนะครับจริงๆผมก็ขอบคุณมากที่ท่านให้เกียรติผมได้มาเป็นประธานในการเปิดการ ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำพูไอ้ลำปางลำพูนในวันนี้นะครับ ตามด้วยตามที่ท่านดรณภาพรท่านผอ.เขตได้นำเรียนวัตถุประสงค์ในโครงการต่างๆที่ท่านได้ทราบแล้วก็ถือว่าท่านเข้าใจในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพให้สมบูรณ์ นะครับฉะนั้นทำอย่างไรจึงจะให้เกิดการขับเคลื่อนท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลต้องเรียนท่านด้วยความเคารพว่าหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ต้องต้องเรียนตรงๆว่าทำทำกลุ่มเดียวไม่ได้ถ้าเป็นระดับเขตก็ต้องทำทุกกลุ่มในเขตนะครับที่รับผิดชอบเพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละงานนั้นต้องรับผิดชอบตามที่ท่านได้ ดำเนินการตามหน้าที่ของท่านด้วยเช่นบุคคลก็ต้องดูแลบุคคลให้กับหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ทุกกลุ่มจึงมีความสำคัญหมดอันนี้ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นก่อนว่าเป็นไปตามนโยบายทีนี้เราได้มีการ grading ออกมาเป็นแต่ละด้านนะครับก็ขอชื่นชมครับ โรงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำปางลำพูนนะครับที่ได้นำผลการวิเคราะห์ครั้งนี้ที่จะมาทำดำเนินการต่อในในต่อจากพิธีเปิดนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีตามการรายงานของท่าน ครับฝากท่านว่า ลองลองดูโรงเรียนขยายโอกาสที่อยู่ข้างๆท่านช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ท่านหน่อยนะให้ท่านเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งอื่นใดก็แล้วแต่อยากฝากพี่มัธยมช่วยดูด้วยนะครับเราเป็นพี่ช่วยดูแลน้องด้วยในการขยายโอกาสนะครับ ท่านนิรันดรบุญยวาทใหญ่โตมโหระทึกก็ช่วยดูแลน้องๆด้วยนะเพราะว่าท่านเป็นพี่ใหญ่ ในการดูแลนะครับแล้วก็โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดนะจากคำคณาธรต่างๆที่ดูแลกันก็ถือว่าอย่าอย่าเพิ่งปล่อยในเรื่องนี้นะครับอย่าลืมสุขานะครับโรงเรียนคุณภาพเองเนี่ยถ้าสุขาก็ต้องเป็นต้นแบบตามนโยบายเลยนะครับบอกเดี๋ยวเข้าโรงเรียนห้องน้ำสุขาของโรงเรียนคุณภาพแล้วตามคนโรงเรียนอื่นไม่ทันไม่ได้นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะฝากท่าน ผมอยากให้ท่านท่านในเมื่อท่านนภพรเป็นคน kick off วันนี้แล้วก็ขอให้ลำพูลำปางลำพูนเป็นต้นแบบของโรงเรียน หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนภาพทั้งประเทศนะเดี๋ยวเราถ้าบอกอันใดได้ก็ขอให้อนุญาตไปดูที่เขตลำปางลำพูนในได้ทุกโรงนะครับที่อยู่แต่ละอำเภอสามารถเป็นต้นแบบให้ต่างให้ต่างจังหวัดไปดูด้วยนะครับเนาะฝากเลยเพราะท่าน kick off แล้วก็ถือว่าท่านเป็นต้นแบบได้เลยนะตอนนี้แล้วก็ฝากดำเนินการให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืนแล้วก็ grading ให้เป็นสีเขียวทั้งหมดในในการที่ดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเติมแต่ส่วนใดที่ท่านขาดเหลืออันใด นะครับบอกได้นะครับมาคุยกันและปีนี้ขออนุญาตวางแผนในการเติมเต็มให้กับโรงเรียนคุณภาพหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพทุกโรงครับอันไหนที่ขาดอันไหนได้แล้วก็ได้ไปอันไหนที่ยังไม่ได้ก็บอกเรามาเพราะปีนี้เดี๋ยวจะตั้งงบประมาณในปีหกเก้าแล้วฉะนั้นท่านต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านได้และสิ่งที่ท่านขาดเราจะไม่ย้อนกลับไปดูของเก่าแล้วนะว่าตอนนี้ไอ้นู่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้แต่ละครั้งที่ท่านขอมาปีนี้นะครับมาคุยกันก็เดี๋ยวจะเชิญท่านผอเขตมาคุยกันด้วยและกลุ่มนโยบายและแผนด้วยนะครับมาคุยกัน วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ กับผมเองก็ขออนุญาต kick off โครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนณบัดนี้นะครับขอบคุณครับ
เป็นเกียรติจากท่านดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัสธรรมรงค์ค่ะผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเป็นเกียรติกับท่านนะคะที่มาเปิดพิธีนะคะทางออนไลน์เดี๋ยวเราจะเปิดงาน Kick Off อย่างเป็นทางการนะคะ
พร้อมแล้วนะครับ ผมจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับสาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
เอ๊ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจาก ผู้บริหารโรงเรียนใหญ่นะคะโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยซึ่งเป็นเครือข่าย ประธานเครือข่ายสบมจังหวัดลำปางลำพูนของเราด้วยนะคะที่จะมาให้กำลังใจแล้วก็เป็นแนวร่วมสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนคุณภาพของโรงเรียนนะคะในจังหวัดลำปางของเราด้วยนะคะส่วนของจังหวัดลำพูนวันนี้ติดการประเมินสมสค่ะท่านค่ะ ท่านพบปะกับท่านผู้ช่วยนิดนึงค่ะ
ครับกับเรียนท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร ภูธร จันทหงษ์บุญชลจำลงนะครับท่านท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนเครือข่ายของโรงเรียนคุณภาพ ทุกโรงเรียนตลอดจนภาคีเครือข่ายของโรงเรียนแม่เมาะนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางด้านท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่ท่านกรุณากับทางจังหวัดลำปางลำพูนของพวกเรา ท่านคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดเวลานะครับแต่ที่สำคัญวันนี้ท่านให้เกียรติกับทางโรงเรียนในจังหวัดลำปางและลำพูนเรา ในฐานะที่เป็นเพื่อนพี่น้อง ยินดีที่จะดูแล น้องๆที่เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยง เหมือนที่ท่านได้ให้ดำริและก็ให้นโยบายกับทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตทางสมปจังหวัดนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้ความร่วมมือกับทุกโรงเรียนนะครับที่เป็นโรงเรียนในเครือข่ายทั้งสองจังหวัดนะครับกราบขอบคุณท่านผู้ช่วยเลขาธิการเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับท่านครับ
ฝากเขตด้วยนะท่านนิรันดรดูแลเขตด้วยนะ โอเคนะครับงั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพนะครับขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทางการไฟฟ้าแม่เมาะด้วยปลัดอำเภอด้วยแล้วก็ ประธานเครือข่ายต่างๆขอบคุณนะครับงั้นขออนุญาตให้ท่านมีความสุขในการปฏิบัติงานแล้วก็ดำเนินการให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับขอบพระคุณครับ